ไอพี่ Blitzkrieg มันคืออะไรครับ อยากรู้ใช่ไหม ได้เลยครับผม ช่วงเล่นเกมแบบมีสาระ คำว่า Blitzkrieg ในภาษาเยอรมันหมายถึงสงครามสายฟ้าแลบซึ่งเป็นปฏิบัติการทางยุทธวิธีของกองทัพเยอรมันในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นการโจมตีอย่างรวดเร็วเปรียบเช่นดังสายฟ้าแลบที่จะรวมทั้งกองทัพบกและกองทัพอากาศเข้าด้วยกัน ก็คือเขาจะใช้ทัพอากาศนะครับในการทิ้งระเบิดปูพรมไปก่อนจากนั้นเขาก็จะใช้ยานเกราะนะบุกโจมตีเข้าไปอย่างรวดเร็วนะครับผมซึ่งเป็นยุทธวิธีที่จะทำให้ฝ่ายศัตรูนั้นไม่สามารถที่จะมีเวลาตั้งรับการโจมตีหรือป้องกันอะไรได้เลย ยกตัวอย่างเช่นนะคุณนั่งจิบไวน์เพลินๆกับแดกขนมปังบักเก็ตอยู่ที่ปารีสนะจู่ๆก็มีรถถังทหารเครื่องบินบุกเข้ามาโจมตีใส่ที่ที่คุณอยู่นะแบบรวดเร็วนะแบบคุณไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับผมนะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับผมและนี่จึงเป็นรูปแบบการเคลื่อนที่ระดับสูงของทหารราบและยานเกราะผสมกับทัพอากาศที่เรียกได้ว่าโด่งดังมากในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งแนวคิดนี้คนคิดโดยพลเอกไฮนซ์กูเดเรียนบิดาแห่งยานเกราะเยอรมันนั่นเองครับผมจบช่วงมีสาระ
Hey, that's pretty good.
เฮ้ยฝรั่งเศส
เฮ้ยเฮ้ยฟ้าเฮ้ย
ปืนใหญ่
เอาชาลีได้ยูริ
เจอได้ยุงลิเจอช่างได้ยุงลิ เอาเกมเอาอย่านะมึงอย่า
ชาลีได้ยู
เอาละ เอา
เอา
เอาใครเป็นอะไรฮัลโหล
What the fuck
ฐานไม่ยอมสร้าง โอเคป่ะ
ถามไม่ยอมฟัง เฮียอย่างเฮียเลย
Construction complete. Cannot deploy here.
จัดไปเต็มที่ให้งบไปเลย 100,000จะทำอะไรก็เชิญ
Building. New construction options.
ได้
Construction complete.
หมวดนี้มันทำอะไรได้มัว
Cannot deploy here.
หลายอย่างเลย
Building. New rally point
เฮ้ย
Seal ready.
established.
ซิลก็มา
Training.
ซิลมาเฉย
Unit ready.
เฮ้ย
New construction options.
เฮ้ยซิลวะซิลมาเฉย เดียบซิล
Building.
Blueprint ready, sir.
Construction complete.
เฮ้ยข้างล่างเป็นไงบ้าง
เป็นอย่างนั้นอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
Our base is under attack.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
ยิง
Unit lost.
หมาใครวะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ยิงมา
Unit ready.
นี่เลย
Unit lost.
นี่เลย นี่เลย อ๋อยิงดิยิงดิจีไอจีไอไป
Building.
จีไอ
Construction complete. Unit lost.
เฮ้ย
New rally point established.
เจอ
เจอเฉยเลย
Training.
กู ปั๊มฝูงจีไอ
On hold. Unit lost.
นี่อะไรวะ mission
New construction options. Our base is under attack.
อ๋อปั๊มอ๋อปั๊ม น้ำมันโอเค
Low power. Building.
ปั๊มน้ำมันเฉย
เอาหมาตาย
Unit lost. Unit promoted.
ฮิ ฮิฮิฮิ
Warning, weather control device detected.
เฮ้ย weather control เข้ามา
Unit lost.
เอาเลยเอาดิอ่ะมึงยิงฐานกูเข้า มึงยิงฐานกูเข้า
ทำไมเติมมันกระตุกกันเลย
Building.
อ่ะยิงดิยิงเลย
อืม
ทำไมต้อง
ไม่เข้าเว้ย
เลย
ไม่เข้าเว้ย
New construction options.
ไม่เข้าเด้อ
Building. Warning, chronosphere detected.
เฮียโดนแม่ด่า เลย
Construction complete. Our base is under attack. Construction options.
ให้กูสร้างกัน
Building. Construction complete.
มึงดูอะไรวะ
เนี่ย
มึงดู
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้กันนี่ไอ้กันนี่ไอ้กันนี่
โอ้
อ๋อรู้ละ
โอ้
ไอ้กันนี่ไอ้กันนี่
รู้ละ
Blitzkrieg เหี้ย
Lost.
ไอ้กันนี่ไอ้กันนี่ไม่นะไม่นะไม่นะ
อ๋อ
อะไรเนี่ย
มันเป็นเหมือนใน Surviving
ไอ้กันนี่ เป็นคิก ยิงมัน ยิงมันยิงมันไอ้เหี้ยไม่ทำไม่ได้ตัว
Unit lost.
โอ้
เลย
Lost. Unit promoted.
วัดชิวไอ้สัส
Promoted. Unit lost.
มันยิงมัน ไม่นะ
เอาเดี๋ยวฟั
ตาย
มันเยอะจังวะ
Unit lost.
อ๋อ
ตาย
โอเค
แล้วก็ตาย
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย
ไม่นะ เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
Promoted.
ปานี่ปานี่กูด้วยปานี่กูด้วยปานี่กูด้วย
กูไม่ได้ทำกูไม่ได้ทำอะไร
Unit promoted.
คุณหนีขนาดไหน
กู
Player defeated.
ไม่ได้ทำอะไร
คุณหนี
Lost.
คุณหนีโอ้โหไม่ได้ทำมาพี่ผมตายแล้ว
กู
Unit lost.
อ๋อ
ไม่ได้ทำอะไรจริงๆเว้ยกูปล่อยมือออกจากเมาส์เว้ยตอนนี้
โอ้ถัง มันถังมันถังเนี่ยตาย
Unit lost. Unit promoted.
อ๋อกูรู้ละ
โอ้อย่างเยอะเลย
คือเกมมันจะเป็นแบบเหมือน
จัดไว้
survival
Unit lost.
พี่ทันพี่จัดไว้เฮีย
Unit promoted.
อืม
จัดไว้เฮีย ไม่ได้ตั้งตัวเลย
Unit promoted.
อะไร อะไร เฮ้ย
ไม่ได้ตั้งตัว
กูยังอยู่ กูยังอยู่
ไหน ไหน
ยังอยู่
พ่อมึงกำลังมา
โอ้โหแตก
มันไปเองนะเว้ยกูไม่ได้ บังคับอะไรเลย
You are victorious.
โอ้โหไม่นะ
Player defeated.
จบเกมอย่างไป
ไอ้ โอ้โห4 นาทีโอ้โห
ไอ้เหี้ยแม่งสุดยอดเลย
เออกันนี่
อ๋อ กูรู้ละไอ้โหมดเกมแบบนี้มันเหมือนเป็น survival เนาะ
ร้อยผมเกิดตรงพี่ร้อยผมเกิดตรงนั้นบ้างดิพี่
ไอ้สวาร์
เฮ้ยลองให้ผมเกิดตรงนั้นบ้างดิ
เนี่ย
เป็นไงบ้าง
โกง
Blitzkrieg
สนุกดี
What the fuck?
ของจริงเลยพี่
พอดีมีน้องคนหนึ่งเขาเขียนคอมเมนต์บอกอยากให้พี่เราทำ Blitzkrieg ครับ
อืม
โอ้บิสคีจริงพี่
แล้วประเด็นคือกูไปเจอแบบนี้แล้วกูลองเล่นคนเดียวก่อนหน้านี้ไอ้เหี้ยไม่อย่างเหี้ยเลยเว้ยไม่ปรุงมาจากไหนไม่รู้โคตรเยอะเลย
บิสคีจริงพี่แม่งก็ตั้งตัวไม่ทันคิดดูดิ
โอเคจบแล้วแค่นี้
What the fuck?